สวัสดีครับผมโอ๊ตสัตหีบนะครับมาจากเพจพระบ้านทั่วไทยวันนี้ก็มายกตัวอย่าง 20 รายการนะครับพระเครื่องที่ซื้อง่ายขายคล่องเจอได้ตามบ้านทั่วไปนะครับผมอันไหนพอเล่นราคาประมาณเท่าไหร่แต่ส่วนมากผมจะเอาพวกหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นต้นๆเนี่ยมาเสนออาจจะมีหลักแสนปนบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่าพี่จดจำภาพจดจำราคาไว้ให้ดีแล้วกันนะครับผมเริ่มรายการที่1นะครับเป็นรูปหล่อพระใสนะครับหน้ายักษ์รุ่นแรกครับเลี่ยมเดิมอย่างนี้นะครับก็เล่นราคาอยู่ประมาณสัก 3,000 4,000 บาทบวกลบนะครับก็หลักพันนะพี่ก็แต่ถ้าเจอตามบ้านทั่วไปเนี่ยอย่างเงี้ยขายง่ายๆซื้อง่ายขายคล่องแน่นอนนะครับผมต่อไปเป็นรายการที่2นะครับเป็นเหรียญนั่งบัลลังก์นะครับร9นะครับกระบี่สั้นอย่างนี้สมัยก่อนนี่เหรียญละ 8-9 พันหมื่นกว่าบาทนะปัจจุบันอยู่ประมาณพันบวกลบนะครับ 1,100 900 800เนี่ยก็อยู่ประมาณสักตีสัก700-800เนี่ยครับขายได้แน่แต่ถ้ามีกล่องสัก1,000ขายได้นะครับผมก็จดจำภาพไว้ให้ดีนะครับผมต่อไปเป็นรายการที่3นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงแจกแม่ครัวนะครับอันนี้ก็เล่นอยู่ประมาณสภาพอย่างนี้ก็อยู่มาสักพันบวกลบนะครับถ้าสวยๆก็พันกว่าบาทอาจจะถึง 2,000 แล้วแต่มุมนะครับแต่เอาง่ายๆ700-800สภาพเงี้ย1,000ขายได้แน่ๆนะครับผมต่อไปเป็นรายการที่4นะครับเป็นเนื้อดินชินราชนะครับกุเสาธงทองสภาพแบบนี้ขายอยู่ประมาณ 1,900 1,000 1,100 1,200แล้วแต่มุมคนนะครับก็อยู่ประมาณพันบวกลบละการตีไว้อย่างนี้นะราคาคร่าวๆนะครับผมต่อไปเป็นรายการที่5นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อท่าวัดกระบอกขึ้นพึ่งนะครับแบบนี้ก็ขายอยู่ประมาณสักพันกว่าบาทนะครับอยู่ที่มุมคนนะครับก็ตีสักไปประมาณพันบวกลบพี่จดจำภาพจดจำการหล่อแบบนี้นะครับจะเขียนแบบนี้นะจดจำไว้ให้ดีนะพี่นะว่าแบบนี้คือหลวงพ่อท่าวัดกระบอกขึ้นพึ่งจังหวัดระยองนะครับผมต่อไปเป็นรายการที่6นะครับเป็นเหรียญชินราชออกวัดชากลูกย่านะครับอันนี้ออกปี15นะพี่เนื้อกระไหลทองก็เมื่อก่อนขายได้พันหน่อยๆนะพี่ปัจจุบันก็อยู่300 400 500แต่ว่าเป็นพระที่ซื้อง่ายขายคล่องนะครับมีอย่างนี้ก็ได้เลยครับเหรียญ400 500แล้วแต่ความสวยนะครับผมต่อไปเป็นรายการที่7นะครับเป็นพระบูชาเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรปี36นะครับอันนี้ก็จะสูงประมาณสัก12นิ้วนะพี่เมื่อก่อนขายได้ 2,000 กว่าบาทปัจจุบันก็อยู่ประมาณ 1,000 1,200 1,300อย่างเงี้ยพี่เวทนี้นะครับก็อาจจะมี19นิ้วก็มีนะครับหรือ20กว่านิ้วก็มีนะครับใครมีอย่างเงี้ยดูให้ดีเลยว่าราคาเล่นหาอยู่ประมาณนี้จะได้ไม่ตกควายกันนะครับผมต่อไปเป็นรายการที่8นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโตนะครับวัดสาขาปี19ครับก็เล่นหาก็อยู่ประมาณ3 4 500นะครับพี่ราคาไม่แพงมากแต่อาจจะเจอได้ตามบ้านทั่วไปนะครับต่อไปเป็นรายการที่9นะครับเป็นเหรียญคุ้มภัยประจำวันเกิดปีมะแม่เนื้อเงินนะครับปี38นะครับเล่นหาก็อยู่ประมาณสัก 1,700 800 900 1,000 1,100 1,200อันนี้แล้วแต่มุมคนนะพี่ก็ตีคร่าวๆราคากลางๆไว้พันบวกลบแล้วกันนะครับแล้วแต่เศรษฐกิจตอนนั้นหรือว่าความค่านิยมของแต่ละปัจจุบันของตอนนั้นนะครับก็ราคาก็เล่นหาอยู่ประมาณนี้ครับอาจจะแพงขึ้นหรืออาจจะถูกลงก็ต้องดูเศรษฐกิจนะตอนนั้นนะครับผมต่อไปเป็นรายการที่10นะครับเป็นเหรียญเนื้อเงินลงยาไตรมาสหลวงปู่ม่นนะครับปี37อย่างนี้ก็เล่นหาก็อยู่สักประมาณ600 700 500 400ตีกลางๆสัก500บวกลบแล้วกันนะครับราคาไม่แพงนะพี่แต่พระเจอบ่อยมากเจอทุกวันนะครับหลวงม่นเนี่ยเจอตามบ้านบ่อยมากเลยครับต่อไปเป็นรายการที่11นะครับเป็นเต่าหลวงปู่หลิวปลดหนี้ปี36นะครับเป็นเขาเรียกเต่า เสา5นะครับก็เล่นหาถ้าสภาพแบบในรูปเนี่ยก็เล่นอยู่ประมาณสัก1,000 1,100 900ประมาณเนี้ยพี่ถ้าสภาพอย่างเงี้ยก็สัก700 800เนี่ยได้แน่ๆนะครับแต่ว่าถ้าสวยๆก็ต้องว่ากันพันกว่าบาทถึง 2,000 นะครับผมต่อไปเป็นรายการที่ 12 นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ดูหลวงปู่ทวดนะครับปี 28 เนื้อทองแดงนะครับอย่างนี้ก็เล่นหากันอยู่หลักพันนะครับก็ 2,000 3,000 4,000 ขายได้แน่ๆนะครับมันต้องดูว่าช่วงนี้เล่นเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าพี่จดจำไว้แล้วกันมีแบบนี้มีเงินหลักพันใช้แน่นอนนะครับต่อไปเป็นรายการที่ 13 นะครับพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเนื้อนวะนะครับปี 37 รุ่นเมตตามหาบารมีอย่างนี้ก็เล่นหากันอยู่สักประมาณ 1,500 ถึง 2,000 นะพี่เอาง่ายๆขั้นต่ำมีแน่ๆ 1,500 สวยๆมีกล่องแบบนี้นะพี่ก็จดจำภาพไว้ให้ดีแบบนี้เล่นอยู่ราคาประมาณนี้นะครับเนี่ย500รวมๆมันเยอะๆก็ 7-8 หมื่นหรือจะได้เสียเป็นแสนถ้ามีเยอะๆนะครับพี่ต่อไปเป็นรายการที่ 14 นะครับกลับมาที่หลวงปู่ดูเหมือนเดิมนะครับเป็นเหรียญกระโดดบาทหลวงปู่ดูปี 30 นะครับถ้าเป็นบล็อกนิยมมีขีดนะครับก็ก่อนนี้เล่นถึงหมื่นกว่าบาทนะปัจจุบันหลัก 4,000 3,000 4,000 5,000 อะไรอย่างเงี้ยครับถ้าบล็อกธรรมดาก็ 2,000 3,000 เวทนี้ราคาก็อยู่ราวๆนี้นะครับตามเศรษฐกิจนะครับพี่ก็ราคาพระส่วนมาก 90% ร่วงหมดเลยนะครับผมต่อไปเป็นรายการที่ 15 นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับกลับมาที่หลวงพ่อแดงนะเป็นเหรียญลัดโตนะครับบล็อก6ชิดนะครับหลวงพ่อแดงหันข้างนะครับอันนี้สร้างอยู่ปี 16 ก็สภาพนี้ก็เล่นหาอยู่ 700 800 พันหนึ่งประมาณนี้นะครับพี่ต่อไปเป็นรายการที่ 16 นะครับเป็นสมเด็จอรหังครับวัดบางด้วนนะครับปี 2493 หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วปลุกเสกนะพี่แบบนี้ก็เล่นหาก็อยู่ประมาณพันกว่าบาทถึง 2,000 นะครับตามความสวยนะครับก็พระไม่ได้แพงมากนะครับก็ราคาก็เล่นหาหลักพันต้นๆนะครับแต่ว่าเป็นพระปีลึกนะครับพระดีปีลึกหลวงปู่เผือกปลุกเสกด้วยนะครับถ้าใครที่เห็นอย่างเงี้ยไม่เคยรู้เลยว่าเป็นพระอะไรเป็นสมเด็จเปล่าๆอย่างเงี้ยครับสมเด็จว่าวจุฬาเขาเป็นสมเด็จว่าวจุฬานะครับก็พี่ก็จดจำภาพไว้ดีๆแล้วก็แบบนี้เขาเรียกว่าสมเด็จหลวงปู่เผือกปลุกเสกจะเป็นเอกลักษณ์ของท่านเลยนะครับไม่มีอะไรเขียนแต่ก็จำภาพไว้ให้แม่นๆอย่างนี้ก็ได้เอาต่ำๆอีกพันหนึ่งมีแน่นอนนะครับผมต่อไปเป็นรายการที่ 17 นะครับกลับมาที่สัตหีบบ้านผมนะครับเป็นเหรียญรุ่น 2 หลวงพ่ออีนะครับปี 2483 เหรียญนี้เป็นเหรียญหน้าใหม่ในวงการเลยนะครับที่ผมได้ซื้อมาจากนายตำรวจแถวบางนานะครับก็เป็นเหรียญที่ผมเจอได้น้อยมากนะครับเหรียญพ่ออีส่วนมากจะเจอแบบสึกๆสวยๆนี่จะพบเจอได้น้อยมากเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญหน้าใหม่ในวงการเลยครับผม ก็เล่นหาถ้าสวยๆอย่างเงี้ยแสนถึง150,000เนี่ยผมยินดีรับเช่าให้นะครับต้องสวยๆนะต่อไปเป็น รายการที่ 18 นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับเดิมบางนางบวชนะครับอันนี้เป็นกระไหล่นาคสวยๆอย่างเงี้ยใครมีก็ผมก็ยินดีรับเช่าราคาเอาง่ายๆว่าสตาร์ที่ 30,000 ถึง 50,000 บาทต้องสวยจริงๆนะครับก็เก๊เยอะนะพี่ก็ระวังให้ดีแต่เจอได้ตามบ้านทั่วไปเหรียญนี้ผมก็ซื้อได้ที่ค้ามาจากมาตาพุทธนะครับเอาพามาขายที่ร้านก็คัดราคาให้เขาไปนะครับผมต่อไปเป็นรายการที่ 19 นะครับเป็นนางกวักหลวงพ่อเต๋นะครับวัดสามงามรุ่นแรกหลวงพ่อเต๋คงทองเนี่ยแหละครับอย่างนี้ถ้าจมูกไม่บี้นะพี่องค์นี้ต้องมีสักแสนกว่าบาทแต่องค์นี้จมูกบี้ก็เลยได้ไม่แพงนะครับคือใครมีอย่างเงี้ยนางกวักกุมารเนี่ยพี่ดูตามบ้านให้ดีนะเนี่ยกุมารก็จะเป็นประมาณนี้ครับดูให้ดีนะพี่ถ้าเป็นเนื้อดินเนื้อผงเนี่ยเก็บไว้ก่อนเลยแล้วส่งรูปมาหาผมเดี๋ยวผมดูให้ว่าพระเล่นเท่าไหร่มีตั้งแต่หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสน หลักหลายๆแสนบาทพี่เจอได้ตามบ้านทั่วไปพี่ลองดูให้ดีๆนะครับว่าพระนี่ขายได้แน่นอนนะถ้าเป็นอย่างเงี้ยใครมีผมยินดีรับเช่าจำนวนไม่จำกัดเลยนะพี่นะถ้าเป็นกุมารนางกวักนะผมรับเช่าตลอดพระผมก็รับเช่าตลอดแต่ว่าผมชอบพี่กุมารนะอ่ะต่อไปเป็นรายการสุดท้ายนะครับรายการที่20นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบปี2504นะครับอันนี้เป็นบล็อกสอรอไหลนะครับอันนี้เป็นเนื้อทองแดงสภาพนี้เมื่อก่อนนี่ต้องมี 15,000 ถึง 20,000 ปัจจุบันเนี่ยอยู่ประมาณสัก 5-6,000 บวกลบนะพี่ราคาก็ไม่ได้แรงเหมือนเมื่อก่อนแล้วก็แต่ว่าก็เจอได้ตามบ้านทั่วไปนะครับแต่ส่วนมากที่จะส่งมาขายก็จะเป็นแบบว่าหน้าค้างคาวอ่ะเก๊เลยนะพี่เนี่ยพี่จำหน้าหลวงปู่ปี04ไว้ให้ดีนะผมเจอหลวงพ่ออี04ตามบ้านนี่แทบทุกหลังนะครับแต่เก๊ประมาณสัก 99% เลยพี่จำหน้าไว้ครับหน้าแบบนี้เลยนะต้องเป็นหน้าอย่างนี้ไม่ใช่หน้าแบบว่าแบ็คแมนค้างคาวจะเรียกกันนะครับภาษาเซียนพระนะครับเขาเรียกหน้าแบ็คแมนอะไรเงี้ยก็คืออย่างนั้นนะคือตีเก๊ไปเลยนะพี่แต่ถ้ามีหน้าอย่างเงี้ยเจอหน้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวมาลุ้นกันเปอร์เซ็นต์แท้นี่ 70% เลยนะพี่ถ้าเป็นหน้านี้นะผมก็ยินดีรับเช่าเนื้อเงินเนื้อหน้าเนื้อทองคำยินดีรับเช่าทุกแบบนะครับส่งมาได้เลย สำหรับวันนี้ก็ยกตัวอย่าง 20 รายการครบแล้วครับก็มาแบ่งปันความรู้แบ่งปันราคานะพี่จะได้ไม่ผิดราคากันครับเวลาขายก็ช่องทางการติดต่อของผมนะครับก็ร้านผมตั้งอยู่หมู่บ้านอิตตีนี่พาร์ค5นะครับเส้น332แยก J อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับช่องทางการติดต่อเบอร์โทรศัพท์นะครับ0983955890นะครับ ID Line @AOT3865 นะครับผมร้านผมเปิดเที่ยงวันถึงเที่ยงคืนทุกๆวันนะครับไม่มีวันหยุดยกเว้นวันไหนผมวิ่งไปซื้อพระต่างจังหวัดหรือนอกพื้นที่ผมจะแจ้งให้ทราบหน้าเพจนะครับผมใครที่อยากจะมาหาผมหรืออยากให้ผมไปหาที่บ้านเนี่ยแบบว่า present งานตัวเองมาเลยพี่พระผมมีขนาดนี้ครับเนี่ยถ่ายมาเลยเป็นภาพรวมถ่ายส่งมาเลยว่าเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมาวางรวมกันถ่ายมาแค่รูปเดียวพอผมดูเลยว่าบ้านนี้ได้เสียหลายแสนเนี่ยพี่อยู่ที่ไหนเหนือใต้ออกตกผมไปหาถึงบ้านแน่นอนนะครับพี่ไม่ต้องทำอะไรเลยแต่ถ้าหน้าเสือแบบว่าพระย่อยๆหรือแบบดูแล้วไปไม่คุ้มเนี่ยผมก็บอกพี่มาหาผมไหมแต่อย่างแรกๆเลยผมจะแนะนำให้ส่งมานะครับก็เหมือนเดิมนะครับยินดีรับเช่าพระทุกแบบทุกสไตล์นะครับหลักสิบเป็นหลักล้านนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ